สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว ยายทิพย์พาแซ่บกินข้าวกับยายทิพย์ แซ่บๆเลยพี่น้องสบายๆสไตล์ยายทิพย์นะคะ มื้อนี้แม่ทิพย์ก็สิพามา เบิ่งดู นี่ เห็นบ่ ยายสิลาบเป็ดสู่กินมื้อนี้มามามา มาลาบเป็ดนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ อืมผัก ผักมาหนึ่งสวนเลยจ้ะผักรวมมิตรเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแซ่บว่าผักยาย สดๆจากสวนเลยนะจ๊ะ นี่ เป็ด ยายจะมาลาบสู่กินมานี่มามา อ่ะมามาเฮ็ดกันเลย อ่า ต้นหอมผักแขวเลื่อย ก็ใส่ไปเลยผักใส่หลาย ลาบเป็ดนะคะ นี่พริกป่นนะคะ ใส่หมดเลย ใส่หมักเป็ด เอาคั่ว พี่น้อง แซ่บๆเลยมื้อนี้พี่น้อง ผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ยายนี่เด้ อกดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ คลุกเข้าให้เข้ากันพี่น้อง ลาบเป็ด แซ่บๆ บ่ บ่พี่น้อง มันจะตายบ่เรื่องอีกแล้ว ยายก็ใส่น้ำปลานะจ๊ะ ก็ ผงนัวนิดหน่อยนะจ๊ะ พอเป็นกระใสนะจ๊ะ เกลือย่ายเบิดกันใส่นิดนึงแล้วก็ ง่ายๆสบายสบายสไตล์ยายทิพย์นะจ๊ะพี่น้องโอ้ยลาบเป็ด พี่น้องเอ้ยบาดนี้ แซ่บคือเก่า อันนี้ไหนเออมะนาวนี่ เห็นปะ ซิมไปก่อนเดี๋ยวยังใส่มะนาว เผ็ดโพดบัดนี้พี่น้อง มันเผ็ดแห้งแท้ อืม ผู้อื่นจะกินนำได้บ่เนาะเผ็ดแท้ อัน พี่น้อง อันเป็ดเจ้านี่แหม เพิ่นขายลาบเป็ดอยู่ในตลาดจอมพลนั่นล่ะ เป็นพ่อค้าแม่ขายคือกันนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นเป็นข้าราชการ เพิ่นก็ยามว่างเพิ่นก็พา อ่า อันแฟนเพิ่นมาขายยามมื้อแลง ขยันขยันพี่น้อง ก็เลยอุดหนุนกัน ให้เลาแต่งให้ เจ้าอย่าฟ้าว อั่น ใส่เครื่องใส่หยังเด้ออ้าย เลยว่าจั่งซี้ ข้อยสิไปเฮ็ดกินเอาเองดอก เพราะว่าข้อยบ่ทันได้กินตอนนี้ เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยแต่งให้ ขายอยู่ตลาดเดียวกันนั่นล่ะกับยาย ยายสิใส่บักนาวเดะบัดนี้ ใส่บักนาวลงไป ขยันขยันสองผัวเมียนี่พี่น้อง ขายลาบเป็ดนี่ อุดหนุนกันไปอุดหนุนกันมาอยู่นี่แหละพี่น้อง เลาแต่งผักแต่งหยังให้ ไปแวะไปก็ไปอุดหนุนเลานี่เด้อลาบเป็ด เพิ่นขายหลายอย่างอยู่ เป็นก้อยเป็นหยังซี้เพิ่นก็ขาย พี่น้อง อืม อืม ลาบเป็ดพี่น้อง ของยายซิม อืม แล้วเด้พี่น้องบัดนี้ แซ่บตายบ่เอาเรื่องคือเก่าพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ดแซ่บๆ นี่ก่อนพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เรียกหอดมือ โอ้ย นี่ก่อน ยังติดนี่อยู่เสียดาย กระเทียมใส่นะคะ เผ็ดมากๆเลย ผู้ใดกินนำบ่ได้ก็สร้างเด้อ ยายมักเผ็ด แต่ว่าเจ็บแข้วบ่ทันได้เซาดอกพี่น้อง อืม ปลาที่บ่เผ็ดปานนี้ก็เผ็ดอยู่ ลืมข้าว เจ้าของ เจ็บแขวพี่น้อง ดูหน้าตามันสิลาบเป็ดยาย ดูสิอาดพี่น้อง อลังการเลยเนี่ย มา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 บัดนี้พี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้อง อืมผักอืม ผักพี่น้องเอ้ย ผักรวมมิตร ยายใจเบิง นี่ก็สตอนะคะสตอของชอบของยายนะคะ นี่ก็ ใบชะพลู ผักอีเลิศนั่นเอง ใบชะพลูกะ พี่เล่าลาบเป็ดนี่นะเราแต่งให้ ผักเราก็ให้หลายหลาย นี่กะทิริมรั้วแล้วก็ อืมกะทิริมรั้ว เราให้มา นี่ยายซื้อมาเอง บ่ผักชี พี่น้องอันนี้แตงนะคะแตงอ่อนแตงกวา มามามา แซ่บน้ำยายเลยมื้อนี้ หิวหิวแล้วมื้อนี้ ผักอะไรอย่างไรอ่ะโอ้ยผักกับปู ต้นหอมผักหอมแขวเลื่อย พี่น้องผักถั่วฝักยาวดูมันจะแซ่บให้ อืม เด้ ยายจะสิเก็บไว้ยังไงมันสิบ่เน่า ยายกินบ่หมดดอกนี่ อลังการเลยพี่น้องเอ้ยอลังการงานสร้างเลยพี่น้อง มันก็แก้เผ็ดพี่น้อง เปิดขาดก็ได้ผลไม้ แขวว่าในเศร้าเจ็บดอกพี่น้องยังเจ็บอยู่แขวก็ได้ ลาบเป็ดพี่น้อง อลังการบอกคุณเจ้าว่า สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มากินน้ำยายเด้อบัดนี้ผู้ใดเข้ามากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ยายนี่เด้อมื้อนี้เด้อ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าทุกๆคนเลยนะคะ ข้าวเหนียวพี่น้อง มามามากินน้ำยาย จ้าพี่น้องสุดยอดเลย ลาบเป็ดพี่น้อง อลังการ จวดพี่น้องจวด แซ่บไม่แซ่บขาดตายบ่เรื่องเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดกับเผ็ด กระเทียมโทน สุดยอดเลย อืม ต้องกินข้าวเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ต้องกินข้าวเด้อมื้อนี้ แต่ว่าก็มีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ น้ำหล่อเลี้ยงยายก็มีอยู่ พี่น้อง แซ่บอีหลีอะ แซ่บๆเลยพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็จะแกะไว้พี่น้อง ต้องเสียเวลาตอนนี่แกะนะมันเสียเวลาเคิกกินเลยบัดนี้ ชะงักเลยบัดนี้โอ้ยกำลังติดลม กินกะลาบเป็ดนี่เข้ากันลำๆเลยพี่น้องเอ้ยสตอ อืม จ้าพี่น้อง ลาบเป็ด จะเลื่อนอาหาร ร้านลาบเป็ดเจ้าเนี่ยอยู่ตลาดจอมพลนะพี่น้อง มันผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวตลาดจอมพลขอนแก่นกะแวะไปอุดหนุนเพิ่นเด้อของแท้เด้ลาบเป็ดร้านนี้บ่ได้ผสมหยังเด้ ยายรับประกัน ยายกินดู ยายมาแล้วว่าเป็ดบ้านร้านเล่านี่สุดยอดของแท้ แซ่บๆเลยพี่น้อง บอกแล้วเฮ็ดไว้ให้ บอกว่าอ้ายเจ้าจะฝ่าเฮ็ดได้ข้อยจะไปเฮ็ดเอง จะแต่งผักแต่งข้าวคั่วหัวหอมไว้ข้อยโลด ได้ปะ เราเลยแต่งไว้ให้ เพราะว่าเฮาบ่กินตอนนี้เขาบอก สุดยอดเลย เยี่ยม ไปที่นึ่มรั่วพี่น้อง แซ่บตายบ่เอาเรื่องเลยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใส่ซ้อนนะ สตอก็เข้ากันบ่ได้แกะไว้พี่น้องเอ้ย บ่เสียเวลาแกะนี่ บ่เข้าท่าปานใด เสียเวลาแกะสตอ น้ำรอเลี้ยงมันพี่น้องพอกินข้าวแซ่บ เจริญอาหารหน่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเวลาปอกสตอ แขวว่านั่นเศร้าเจ็บเด้พี่น้องแขวยายมึงแก้มยายอยู่ว่าหยดแหม ยายปวดแขวหลาย ไข้แน่จังหน่อยเอายาอัน สีฟันสมุนไพรทา กับกินยาพาราพี่น้อง ปวดหัวตึบๆเลย พระอายอันแขวแหมพี่น้อง แก้มยายจะว่าหยดแหม ข้างนี้มันไข้อยู่ยายว่า เบิ่งเห็นได้ชัดเลย ว่าที่เสื่อนอีหยังก็เขาเอิ้นก็เอี้ยเตะแก้ปวดแม่มันติดคือสิโอ๊ยคือสิ อันนั้นโพด เขาสิว่าโอ๊ยแม่ใหญ่นี่ขี้แบงแงงอนให้ภาษาเจ็บซ้ำนี่นึงก็สิว่าวะ ยายเลยบ่ติด มันบ่เจ็บปานใดดอกอดเอา อดบ่ได้สิถอนเท่านั้นล่ะ รักษามันจักหน่อยก่อนเนี่ยยายว่า บ่อยากกินข้าวเหนียวก็ย้อนจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันติดมือยาย ยายรำคาญแหม ยายบ่ค่อยกินเลยข้าวเหนียว เบิ่งแต่ยาย กล่องข้าวยายก็บ่มีเป็นหยังอยู่บ้านยายบ่มักข้าวเหนียวแหม ยายหุงแต่ข้าวกินกินข้าวสวย มันติดมือยายยายกินยาก เลือกกินกับมันเหนียวเข้ากันเนี่ยกับข้าวเหนียว กับก้อยกับลาบ กินก้อยกับข้าวสวยบ่เข้ากันเลยเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหลาย เสียเวลาปอกสตอน่ะพี่น้อง ไม่ได้ปอกไว้ มันจะได้กินหน่วยนึง ก็ขอทาเลย แกะไว้บ่รุ่น ไม่ได้แกะไว้ เฮ็ดกินคือยายเด้อลาบเป็ดพี่น้อง แซ่บแซ่บ ง่ายๆเฮ็ดง่ายๆนึงดอก เฮ็ดบ่ยากจักเม็ด กระเทียมพี่น้อง ไปกิโลด เอา แซ่บ เข้าติดมือ แซ่บให้แซ่บขาดพี่น้อง เผ็ดตายบ่เรื่องคือเก่าพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่า แซ่บแซ่บคือเก่าพี่น้องยาย อืม แซ่บ อืม กับลาบเข้ากันอำลำเลยพี่น้องลาบเป็ด กับสตอ สุดยอดเลย กับลาบกับก้อยกับตำถั่วกับป่นกับแจ่วได้เบิดสตอแซ่บ เผ็ดตายบ่เอาเรื่องพี่น้อง อย่าเฮ็ดเผ็ดโพด อืม อิ่มแล้วบัดนี้ มาพี่น้องกินเบิดเครื่องจาน อืม กินเบิดเครื่องจานพี่น้องแซ่บหลายเฮ็ดกินคือยายเด้อผู้ใดอยากแซ่บ ลาบเป็ด รสเข้มข้นเลยพี่น้อง อืมผัก ผักก็มาหนึ่งสวนไม่รู้ผักอะไรสัมปะปี สัมปะปีผัก ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ยายนี่เด้อ พี่น้องพ้องปายสุขุสุคน พี่น้อง มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ